ฮัลโหล ฮัลโหล เจียวกระเทียมไปก่อนเลยค่ะ อ่ะ กลัวกระเทียมไหม้ วาวาใส่หมูไปเลยนะคะ หมูไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อุ๊ย นี่ขนาดไม่เยอะของดิฉันนะคะ ทำหมูให้สุกเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ เดี๋ยวว่าจะปรุงรสนะคะ มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ใส่รสดี ใส่น้ำปลาเล็กน้อย ใส่ซอสหอยนะคะ เฮ้ย ขออนุญาตปรุงรสกันนะเจ๊ะ โอ้ย น่าทานมาก นะครับ ปรุงรสไปเลยนะคะ จะได้เข้าเนื้อนะคะ ใส่น้ำเชื่อมเล็กน้อยจ้า เพื่อความกลมกล่อม ผัดไปเลยจ้า กระทะใบเดียวนะ ใช้ได้ 100 เมนูค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดหมูให้สุกก่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่าผักที่เราจะใช้นะคะมันสุกง่ายนะคะ ทานดิบก็ได้ ให้คุณผู้ชมทายนะคะว่าคือผักอะไร ตายแล้วต้องทำกินเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ง่ายเหลือเกิน หมูสุกแล้วจ้า แทนแทนนี่ค่ะ ถั่วงอกใส่ไปเลย 3 โลนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ คลุกเคล้านะ ผัดไปให้สุกนะคะ ตามความชอบเลย บางคนชอบดิบๆหน่อยนะ ก็ตามนั้นเลยจ้า ผัดคลุกเคล้ากันไปค่ะ ถ้าไฟฟ้ามันจะสุกยากนิดหนึ่งนะคะ Electric fan ค่ะ มัสซีนาบอน มัสซีนาบอน I teach a girl, I teach a boy อ่ะ ผัดนะคะ ให้สุกแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ถ้าวาวานึกว่าจะกินดิบๆอย่างนี้เลยนะ อร่อย บางคนก็เหม็นเขียว อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ เฮ้ย สุกกว่านี้ละกัน เพราะว่าเพื่อนๆรอทานด้วยนะคะ ฮัลโหลสุกได้ที่แล้วฮะ ใส่นี้เลยจ้าต้นหอม คุณทลาเทียนไพโรจน์นะฮะ หรือคุณพลอยหวานนะใส่ไปเลยนะฮะ โอ้ยน่ารับประทานมากเลยเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะผัดถั่วงอกนะฮะใส่หมูสับนะฮะ กระทะนี้ไม่ถึง100 บาทฮะแต่ว่าเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะฮะ เดี๋ยวไปแจมกับเพื่อนบ้านค่ะมารับประทานด้วยกันนะจ๊ะ